สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ เจอกับเราสองคนตายายนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยต้องอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อกับผู้ช่วยต้องกำลัง เอาแผ่น
ว่าง
นะคะ
พอ
ไม้พวกนี้นะคะ ไปติดตั้งนะคะ
เออหนีมือหนีมือ
ตรงโครงเหล็กนะคะ ที่ทำไว้เมื่อวานนะคะ
ไปตัดอย่างเดียว
เนี่ยทุกคนดูมันทะลุถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือในส่วนของ ด้านนอกนะคะ ทุกคนที่คุณแม่เคยพูดเอาไว้นะคะ ว่าคุณแม่จะต่อหลังคาตรงนี้ออกมา เนี่ยเห็นไหมคะ
มันแต่งได้อยู่
แล้วเสร็จปุ๊บพอมันมานี่มันก็จะทะลุนี่ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย
แต่งได้เฮ้ยนี่
ปึ๊บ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 ให้ดูมุม อย่างนี้
แต่ว่านี่เอาตัวนี้ก่อน
เนี่ยเห็นไหมคะ ตอนแรกตรงนี้เป็นห้องเก็บของใช่ไหมคะทุกคนทีนี้เรา
เออเนี่ย
เอาเหล็กตรงนี้ออกเห็นไหมคะ
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้
นี่ช่องตรงนี้ออก แต่ตอนแรกมันเป็นโครงกระจกเก่า นี่นะคะ อันนี้คุณพ่อก็ เอาแก๊สนะคะ มาตัดนะคะ เหล็กออกเป็นช่องแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะทุกคน มันก็จะทะลุถึงกันเลย นะคะ ยาวเลยทุกคน
ผมไม่เอาพื้น
ไว้ทำงานนะคะ
เอาพื้นไม่ได้นะ
คุณพ่อกำลังตัดแผ่นไม้นะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาไป ติดนะคะ
นี่
แผ่นไม้นะคะมันยาวเกินไปนะคะ ก็เลยต้องตัดออก ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้
มาลูกพี่
ตัดเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอพ่อ
เสร็จหนึ่งแผ่นแล้วเอาไปใส่เลย
โอเค เอาไม้กวาดกวาดออกก่อนไหม
หืม
ไม่จะกว่า
ต้องเอาไม้กวาดเอากวาดออกก่อนน่ะนั่นน่ะตรงต้นไม้น่ะ
นี่เราต้องใช้ของเก่าให้เป็นประโยชน์ นี่ที่จริงใหม่อยู่นะเนี่ย ต้องเอาไปไดผมเหมือนผมคนก่อน
ไปสระแล้วใดอ่ะ
ใช่
เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะเอาไปติดนะคะ
อ่ะยก
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ดอกมันมี จังไว้
หมดยัง
จะแยกกับแมงกะพรุนอันเดียวกันก่อน
อันเดียว
เหรอ ไป
แบกมาแล้วนะคะทุกคน
ระวังลื่น ลื่นลื่นทั้งคู่ ถ้าลื่นโต๊ะอะเรียบร้อยเลยอะ
เงาะเงาะแงะแงะ
โต๊ะ
ทุกคนดูอนุชก็พังอะค่ะมันไม่ได้ซ่อมนะทุกคน ปะผุเอา นี่
นะครับ
อันนี้ที่เราใส่เมื่อวานนะคะทุกคน
มันต้องเอาอะไรรอง
ใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่เรามาแปะเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือขอ
อันนั้นมันส่วนหน้าเขา
งที่คนเอามาขายให้เรานะคะเรายังไม่ได้แยกเลยทุกคน
อันเก่าอันเก่าเฉย
ผู้ช่วยต้องก็แกะไว้ แต่คุณแม่ต้องมาเคลียร์มาทำความสะอาดอีกนะคะเนี่ย
มันมีอันเก่า อันนี้เป็นอันเก่า ขวาขวาขวา ซ้ายหน่อยขวา
เอามาเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะ ใส่ตรงช่องนี้นะคะทุกคนเห็นไหม
ปิ้งย่าง
ข้างล่างข้างบน
ใส่จื้อเข้าไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละด้าน คนละฝั่ง
อุตส่าห์หมายคนเดียวแล้วอ่ะต้อง
เดี๋ยวหนูจะต้องโทรบอกลุงเจือก่อนว่าถังลมเอาไว้เป็นวันนี้วันอะไรต้อง
ว่าละ ทุ
วันนี้วันศุกร์ขอแกเป็นวันจันทร์
วันติดเอาไปฮื้อก็ได้
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เดี๋ยววันหยุดเอาไปฮื้อ โทรบอกแก
เนี่ยท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็เอามาแปะแบบนี้ค่ะ
โอเคนี่เลยเดี๋ยวเราจะปูคัดเสร็จ
อันนี้ด้านข้างนี้ยังเป็นสังกะสีผุๆอยู่นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือมือจิ้มก็หลุดนะคะอันนี้
ตรงไหมเนี่ย ตรงไหม
นะ
เห็นเก่ามันมี
ตรงนะเอาแนวเสียบ
ผู้ช่วยต้องกำลังยิงนะคะ แผ่นนะคะ
ไม่ต้องอัดนะ เดี๋ยวโบ๊ะ
หัวคอนเลย
หัวไหนค้อน ทำไมติดอะไรเนี่ย
มีชูที่คน
ชนหรือสุ่ม
ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ พักเที่ยงนะคะ เนี่ยพักเที่ยงก็มาทำส้มตำกินกันค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นมะละกอนะคะ ที่คุณแม่สับไว้นะคะ ก็เป็นมะละกอที่เราปลูกเองนะคะ เหลือนิดนึง อันนี้คุณแม่จะเอาไว้สับสับสับนะคะ แล้วก็เอาไว้คั่วใส่ไข่ตอนเย็นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะทำส้มตำ อันนี้เป็นน้ำยำที่คุณพ่อทำแล้วนะคะ ก็จะมีปลาร้านะคะทุกคนมีมะนาว มีพริกกระเทียมนะคะ ผงนัว แล้วก็ใส่มะเขือเทศ กับข้าวง่ายๆสองตายายนะคะ ชีวิตต้องสู้ พอแล้วกะ
โอ้ของอร่อย
ของมากกะ
ใช่ พ่อชอบกินมะเขือเทศ อุ้ย
อุ้ย ตกใจหมด คุณผู้ชมคุณพ่อใส่มะเขือเทศไปประมาณ5ลูกนะคะ
คุณพ่อชอบกินครับ
เสร็จแล้วก็ยำมันค่ะ โดยการใช้สากกดลงไป กดลงไปหน่อยพ่อ ให้มะเขือเทศมันแตกๆหน่อยอ่ะ มันจะได้มีความหอมความเปรี้ยว
เวลาเคี้ยวมันจะอร่อย
บอ
ถ้าไม่กดมันจะไม่อร่อย
ไม่คือหมายถึงว่ากดเอาไอ้ตรงกลางมันออกอะตรงเม็ดเออใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ชอบกินเม็ดมันเหรอ
ใช่ค่ะให้มัน
วันหลังพ่อเม็ดให้เนาะแยกกัน
เอาโอเค เสร็จแล้วใส่เส้นลงไปค่ะ
มีเม็ดด้วยนี่
เสร็จตำ
ครกใหญ่ยังไม่ได้ทดลองนะ เดี๋ยววันไหนเจอครกใหญ่แล้วหนาว
หอมหอมทุกคน ดูท่าพ่อครัว กระชอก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 
มีเน้นด้วยครับ แน่
อ่ะชิมดูสิ เป็นยังไง สุดยอดก่อน นะคะละ ให้หนูชิมไหม ท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ชิมให้ดูนะ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจกับสภาพคุณแม่นะ อันนี้คือสภาพของคนทำงานนะคะ ต้องใส่หมวกเพราะว่า
อันนี้รสชาติที่เราชอบกินเลย
ต้องใส่หมวกอาบน้ำเพราะว่าเวลาทำงานมันจะเป็นขี้ฝุ่น
ไม่หวาน รสชาตินี้อร่อย
อร่อยมาก
มะละกอก็กรอบ
มาจับ สุดยอดทุกคนอร่อยมาก
คุณพ่อแนะนำเลยนะครับมะละกอพันข้างเนี่ยกรอบอร่อย
มีปลาทูเค็ม
เอากัน
เนี่ย มันจะไปล้าง
แดงดี แซ่บ หอมปลาร้าเนาะ
นี่ค่ะกับข้าวมื้อเที่ยงของเรานะคะ ก็คือส้มตำนะคะ แล้วก็มีปลาทูเค็มนะคะ ที่ FC ส่งมาให้นะคะ แบบ นานแล้วนะคะ มันเหลือนะคะ ทุกคนก็เลยเอามาทอดนะคะ กินตอนเช้า แล้วตอนนี้ก็เอามากินกับส้มตำด้วยค่ะ มีข้าวเหนียว
กินหมดนี่ก็พอแล้ววันนี้
โอเค ค่ะทุกคนเราเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลย ข้าวเที่ยง ข้าวบ่ายเที่ยงกินข้าวเที่ยงตอนบ่าย
ข้าวบ่าย ครับ
มัวได้ทำงาน
นี่ไข่เมื่อวันก่อนนะเนี่ย ดีไหมเนี่ยแม่
ดีกะ เนี่ยชีวิตวุ่นๆนะทุกคน ฉันกำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันนะ
เดี๋ยวขาดตอนมะส้มตำเนี่ย หิวแล้วเนี่ย
พอชวนท่านผู้ชมละ
ท่านผู้ชมครับมากินกับคุณพ่อครับส้มตำแซ่บแซ่บ เหมาะขนาด กระถา
ผักเค็ม ปลาเค็มก็อร่อยมากค่ะทุกคน
ครับ ตัวหนึ่งกิน3 วันนะครับ
เป็นปลาเค็มไม่พ่อวางตรงนี้ เดี๋ยวมันจะบังปลาเค็มเป็นปลาเค็มที่
เนาะ
FC จากจังหวัดอะไรนะกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพค่ะ
ใช่ส่งมาให้คุณอะไรจำได้ไหม
คุณวิยดา
คุณวิยดานะคะ อร่อย แกงใส่หน่อไม้แกงใส่นู่นนี่อร่อย เห็นปลาเค็มนี้นึกถึงตอนที่เราไปเข้าป่า
ครับ
ไปเก็บหน่อมาแกงอ่ะ แต่ตอนนั้นเราแกงหน่อใส่ปลาแห้งนะ
ครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราสองคนตายายนะแบบทำอะไรเรียบร้อยก่อนนะ
จะไปเที่ยวแล้วครับ
จะไปแบ่งเวลาไปเที่ยว เพราะเราทิ้งช่วงมานานละ หลายสิ่งหลายอย่างมันประดังประเดเข้ามาทุกคน มันก็เลยต้องจัดการให้มันเรียบร้อยเนาะ จะได้ไม่ต้องห่วงอะไร ซึ่งเราก็ ทำแบบ พร้อมกันทีเดียวนะ ทุกคนลองคิดดู มีมนุษย์คนไหนแบบ ทำสวนต่อเติมบ้าน ย้ายบ้านพร้อมทีเดียวกันอะทุกคน ทำรถบ้านพร้อมทีเดียวกันอะ
บางทีกลางคืนคุณพ่อละเมอ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยยิงน็อตนี่ยิงน็อตนี่ใช่ไหม
สุดยอด ทำดีที่สุดในทุกอย่างทุกคน ดีที่สุด สุดกำลัง สุดแรงเกิด สุดใจ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ก็ช่างมัน แต่ก็เชื่อว่าเราตั้งใจทำอ่ะ ผลลัพธ์มันก็ต้องดีอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ 100% เนาะ เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไร perfect นะทุกคน มันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ยอมรับได้หมดแหละ
พอแล้วแม่ ไม่ต้องเยอะ
โอ้ย
<laughs>
พ่อ
กลัวหมดเหรอ
ไม่หนูไม่เคยกลัวหมดหนูไม่เคยอะไร น่าเกลียดอ่ะพอแล้วน้ำเปรี้ยวมา หิวทุกคนดูคุณพ่อน่ะจะกินข้าวเป็นแบบเนี้ย แล้วก็จะอย่างเงี้ย
เหมาะ
หิวไงทุกคน
นั่นแหละหัดกินไว้อร่อยนะ มะเขือเทศเนี่ยทำส้มตำมะเขือเทศใส่เยอะๆ น่ะ เน็ตเปลือกมะนาวนี่
พ่อก็กินเข้าไปแหละ เดี๋ยวจะกินต่อยาวๆเลยพ่อ
ครับ
ปิดคลิปท่านผู้ชมหน่อย
ก็ ทุกคน อย่าลืมอุดหนุนน้ำมันนวดคุณพ่อนะครับ น้ำมันนวดที่ใช้ดีแล้ว ใช้ต่อ และบอกต่อนะครับคุณพ่อทำด้วยใจตัวเอง ทำเพื่อทุกๆคนเลยเอา คุณภาพนำหน้า ราคาตามหลังครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเราสองคนตายายจะทำอะไรอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้นะคะ อยู่ในหัวใจเสมอแล้วก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ลำครับลำ
<laughs> ทุกคน ถ้ามันจะกินแบบยาวๆมันจะมุมมามไปนะคะ ปิดคลิปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราสองคนจะนั่งกินพริกเสร็จแล้วก็จะทำงานต่อเลยค่ะ รสชาติมันหอมปลาร้า
แซ่บ จับ
กลมกล่อม
สาวโทรหาผู้ช่วยอ่ะ